เรา
ปกติผมกระดาษเอาปี
เออ เราเอเตะ
แล้วเลยใส่นะ
อ่ะ
ยังเป็นนี้เป็น การเกี่ยวว่าแล้วอันนี้ก็ทำใส่ตับใส่ มือวางตับใส่
เอ้ยบอกเอ้ยแม่ก็คิดหน่อยหนึ่งว่า
เอ๊ะจะคุยจะไปหมู่มัน
หมู่มันติ
มันว่าเองงามก็หา
ไม่คิด
เกิดนี่จะได้หรอ ผัดเนี่ยเกิด
ไม่ฟังซื้อมาให้ว่า
ฝัน ฝันบาดนี้ อันฝันว่ายุด เด็กหน่อยมันอยู่ หน้าผาเทิงปูก็อยู่หลุม มันถือขอดอันนึงมันสิมาตีปู บาดมันสิหวังว่ามันสิโดดโดดหน้าผาลงมามันก็ตีโดดหน้า มันละตีว่าถือตกลงมาตายขอดหอ ว่าถือปูเลย แสดงว่าว่าถือเลย
ได้ตลอด
ว่าถือกันลักษณะนี้
อืม
อืม
อ่ะ
บาดมันสิมีอีกเล็กน้อยผู้หนึ่ง
แน่แล้ว
กับมันแลนมาแลนมามันเอามือมัน เอามือมันนี่มาจี้ขางปูอย่างนี้ จำไม่บ่มันว่าจำในบ่หน่อยบ่จำล็อกตัว <laughs> จำเลยว่าปูจำเลยว่ามันจี้อย่างนี้ถ้าปูได้แปลแล้วมันก็ปังอยู่แล้วเลย
เอาครับว่าครับ
แม่อ้วนได้ได้เล่าสองเจ็ด อืม
เราถือบอก
ถึงเนี่ยแล้วโทรมาหา
ไม่เล่า
อืมคือบอกหลายคนคุณมื้อนั้นบอก
โอ้ถือว่าคนแล้ว
นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังสู
อิมังสุ
ปะพยัญชนะ
ปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วารัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
โภชนาอาหาร
โภชนาอาหาร
พร้อมด้วย
พร้อม ด้วย
แกงและกาบ
แกงและกาบ
พร้อมทั้งน้ำ
พร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐนี้
อันประเสริฐนี้ แด่พุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
สีสัง
สีสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสิ่ง
ขอสิ่ง
อันเป็นมงคล
อันเป็นมงคล
นี้ด้วยเถิด
นี้ด้วยเถิด
น้ำได้
ทำไม
แสงเทียนส่องสองพันปีที่พอจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับพับคำพี แสงเทียนส่องสองพันปีที่พอจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คำพี แสงเทียนส่องสองพันปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ มา ดอกไม้หอมขอนอบน้อมสาพันอยู่ และผู้น้อมถวายไหว้ในขององค์พระธรรม องค์นำคือพระสงฆ์ตรงคันไว้ น้อมบูชา เทวดา และอินทร์พรหมประน มไว้สู่นี้ก่อน ดอกสอนฉันถึงมา ทางจำปาและกันเกต วิเศษกาดังมา อินทาวา และดาวเรือง สันเลียงวายเป็นแถวบูชาแก้วสามประการ
ขอ
บริวารเครื่องประดับนิมนต์รักของข้าเถิด
อี
อิมินาสกาเลนะ
โอ
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มายังภันเต
วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยา จามะ ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
แต่ว่า สีล้อมคาถาตัวนี้มันมันให้ล้อมเบิ่ง มันให้คาถา มีสิบ สิบห้าโต เพราะว่าบัดผู้ใด สร้างผู้นั้น หูใบไม้มากเป่าให้เป็นเพิงไปต่อใจเลย มันบอก
โอ้ย
มันให้สิบห้าโตป่วยป่วยท่านที่มันไปต่อ มันหายแล้วมันคือ
ไปโต
ลองลองมึงเลยกู
ตุลาบุญมา
คำสั่งเลยเป่า หูใบไม้มากเป่าสิเลย วานเลยบาดคำสั่งบอกว่าไปต่อผู้นั้นเรียบร้อย มันบอกเรา มันให้เรามันคือเรียบร้อยเลยให้เรียบร้อยสิบห้าโต
จดไว้แล้ว
จับเรียบร้อยจดไปเลย
โอ้
อืม ถ้าพูดถ้าพูดได้ว่าพูดไปจะสร้างเอาเลยนั่นหรอผีอยู่นี่เอาเลยผมให้แล้ว ไปตอนนี้นอนโหลดกู
ปู่รู้จักซื้อมันอยู่บ่คนนั้นเรา
บอกจักซื้อบอกว่าแต่บอก
บอก
มันหูเลยพวก
โอ้
มันถือกระถาห้องมันติดหูเลย มันติดประสานจิตได้เลยอันน้องเป่าหรอมันบอก แต่ว่าแม่นปูผมบ่ให้เลยมันบอก
โอ้
ผมดูต้นปู มันก็เลยหายจดเอา
นี่เรื่องงาน
อืม
ให้ซะทุ
อืม อืม
อืมนั่นนี่ ได้
มันคาถาตัวนี้ได้ข้าวหอมหมดนี่ คาถาของหอมของขาวเนี่ย
ของข้าของของ
เนี่ยมันโหลดปูอ่ะแล้วว่า
บาปได้ปู่เว้ย
อืมอืม มันเรียกให้ปูก้อนเหนียวเลยมันก็บอกนะ อืม
อืม
อืม อืม
ไม่เลย แม่ผู้เขาแห้งจากปีเนาะ
ผู้ใหญ่ผู้บักใหญ่เลย มันให้ คาถาตัวนี้ อืม มันว่ามันรุดตนปูมันมาให้มันมาให้ ผู้จดเอามันว่าก็เลยจดเอา มันก็บอกความจดความบอกความจดความไม่ยังผู้ใดหรอกว่านี่มันผู้ที่น้ำเงินล่องเบิ่งไว้จ้ะ โอ้กระถาเก่งนี่กระถาตัวเป็นตาศักดิ์สิทธิ์ครับ
โอ้เป็นเป็นมือแค่มาโฮมได้โอ้
นี่แต่
อยู่บ้าน
สระอะสระอิโอ้
มือ
ไปตับแน่นอนกระถาตัวนี้ อันยาก มาเอาเสียมาปรากฏร่วมกันนี่ยาก อืม
อ่านที่ละตัว
ไปเออโดนตั้งสิของ
ถ้าผิดว่ามาหลับนะ
อืม อืม
มันบอ ตัวเลย
อืม
ว่า
อืม
เนี่ยก็
อ่ะ สิลองมันอยู่กับของนะ สิลองถีบที่บ้านไม่ว่าเลยเมียนี่เลยบอกว่าเมียนี่โอ้สำเร็จรวดแล้ว อืม
ลองเบิ่ง
อืม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง สระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมะนังสิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยมัสสะปะมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุขติยังติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสสะมาเสลังวิโสทะเย
สาธุภันเต
คาถานี่มันมันของปูพูดมั้ง ตอนปูบวชเป็นนี่ของเราเรา กำมาเราสิวานเลยเราเขาป่า เป็นตอยของเรา ดินขับป่าใหม่ก็เลยเราเป่า ของปูของปูพูดตอนนั้นว่าเป็นเนี่ยว่าบ่จับแต่มันเกิด ก็อยากได้ตอนคนมันบ่อยากได้โอ้ยว่าเกิดได้ แล้วสิเสียหาย เราหูดมาอย่างนี้เวลาเขาป่า เกิดรักษาเราสินำเราตลอดก็เห็นตอน เป่าสามหวานวาน เป็นเลยเป็นงานเลยแล้วเราสิรักษาเราเลยว่า โอ้โหมันธรรมดาเลยกระทะเลย แบบเดียวกันแต่ว่ามัน มันก็มันแยกคนละสิ่งส่วน กับกระทะม้วนผีหันมันแยกกันคนละสิ่งส่วน แต่ว่าถึงต้นคือกัน มันลงปลายมันมองมองเนี่ย ของผู้พูด ไปบวชเป็นเนี่ยตอนโอ้เราพาไปป่า รักษา คาถาสมัยที่โอ้เก่งเลยคาถา ตั้งแต่โบราณผมเก่งเนี่ยคาถาโบราณ ไปที่ร่องเบื้องยุนร่องคาถาตัวมันคล่องไปที่ร่องไปใหม่มาเป่าร่องโอ้ก็แม่นพวกจริงของมือสำเร็จเลยนะ
มันจอดคอยได้สัก
ฮะ
ให้มันจอดคอยมาจากหัน เป็นเลยว่ามาล่องว่า มาจากหันอยู่จอดเดียวเด้า แน่ว่าโอ้ยจะสั่งผู้แล้ว
ลองเบิ่งแต่มันแม่นอย่างนี้นี่โอ้สุดยอดเลยโอ้โห เป็นของแท้เลยเท่านั้นเลย
ลองเลิกผู้
เออเขา ให้มันแต่ว่าให้มันคล่องเนี่ยมันอ่อนมันร้อนมันจะสิได้มันมันจะสิมาประสานกันเขาร่วมกันเขาน่ะ มันบอกมันโดน โดนกระซังต้องหาตัว
เริ่มเลิกผู้เลิก ให้มันจักให้มันเรียนโดนเลยนะจะจักอยู่
มันเป็นต้นของของเราของผีมันมันเป็นเพิง เป็นเพิงแล้วก็เป็น นิ่ม วาน เอาวาน ของผู้พูดมันแบบเป็นตอ อืมของผู้พูด เป็นตอของเราเป็นกามมาหูยากมันเอา
ใบไม้นั่นไม่สิเป็นเรื่องเป็นตอนนั่นนะปู่
ไปรักษาเขาเลยเวลาเขาหนังมันถึงบินหอกมัดในดงแตกเซลๆมียังเขามาว่าไหนตอดเลี้ยว
แม่ ผู้ดีไอ้คนขึ้นมากกลางคืนปู่เลย ใครขึ้นมากกลางคืนผู้ดีแล้วเนี่ย
เห็นหลอกมึงเยอะไอ้มันของนี่แก กำลังเมื่อคืนนี่ก็ อันตีตีหนึ่งน่ะ ลุกขึ้นมันนำอีกว่าก็น่าอะไรนั่งคดสมาธิ แต่งขันหลักไต่เที่ยงให้ขันทองเลยนะ อืม
เนี่ยจำไว้เข้าดีแหละ
อืม นะก็อย่านั่งที่ร่องไว้อีก ยะหาวะริวาปุราปริปุเรติสาสาลัง เอวะเมวะเอโตทินังเปตะนังอุปกปปติ เอสิตังปสิตังตุมหังเกปะเนมัสสะมิสสะตุสัพเพตุเรตุสังกปา ยันโทปันนะระโสยะธามะนิโสเตระโสยะธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตะระโยสุขีติภาโยโกภวะอะวิวัสสะนาสิสะนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภะวันตุเตภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภะวันตุเต อิทังเมสัพพสัตตานังเทวะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่โยมทุกๆคน และที่ผู้ล่วงลับไปแล้วและครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พระผู้มีเจ้าที่เทพาอารักษ์ไม่เนสับหลักบ้านเจ้าป่าพระอาภัยผู้ผีปีศาจหมู่เปรตหมู่อาชีวกายทั้งหลายก็จงมารับประกันอารับเอาส่วนบุญส่วน กุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเราใดได้รับความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งไปผู้ใดบอกว่าอาจารย์ ยิ่งขึ้นไปสาธุขอ ขออนุโมทนาสาธุผู้ใดหนามันมุ่นอาจารย์นี่ นางนี่ผู้ใด มาที่ไหน เอาผ้าไปมาสาม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันทธานิมายังพันเต อาภูสามะ พาหุงกิจจามยังพาหุงกาลนิยา
ยัสสะทาสุมิตะรัมมันตะทาโยมเมีย มียิ่งหนาคือเจ้าเป็นผู้ใด โยมเมียพวกตาหัก
แม่ผู้ตาหน้าคือเจ้า
เลยมานั่ง แม่บอกแม่ยังอยู่บ่
แม่แม่
แม่เรายังอยู่ได้มาอยู่ได้มือ
ซุ่มพี่ซุ่มน้องเจ้าเป็นผู้ใด
น้องเจ้านี่บ่
ยัง
นี่
ได้
ก็ได้เรียกทางกู
มันมา
มานำบ่
มานั่ง
มานำจะซื้อบ่
เรามานั่งสาบอยู่
เพิ่นมานำจะซื้อเนาะ
มันยากเจ้าบ่ มันยากเป็นว่า
หลายเลยขนม
มันคือว่ายาก
ว่าย่า
ญาติที่ตายก็หลายอยู่แล้วเนาะ
เฮ้ยน้องเจ้า
แม่น้อง
น้องก็หลายอยู่แล้ว
ตายแล้ว
ญาติเมย์ค่ะ
ของแม่ ทางของ มันตายคนนี้
ได้บ่ที่ตาย พี่น้อง
โอ้น้องออกนั่งนี่
มันต้องเมียนนี่จังไงแต่มันคือเจ้าเหลือเกินนะนะ
โอ้อยากโตสุด เสีย
เยอะญาติโยมนี้
ยาทางของแม่ก็เสียเสียหมดแล้วล่ะเหลือผู้เดียว ทางแม่
แต่ญาติเขามานำจะซื้อ
แม่มานั่งอยู่
เอาเพิ่นมานั่นซื้อบ่หลวงปู่
มาซะแล้ว มานางอยู่อี วันแต่แม่นผู้ใดคือหนามนคือกัน
โอ้ ตัวเลยล่ะ
เป็นอย่าง
อุ้ย ตึกตาย
พี่น้องคน